สิ่งตอบแทนจากการขายข้อมูลทะเบียนราษฎรประชากรไทย เพื่อเป็นราชไมตรีแลกกับการอนุญาตให้ประเทศเจ๊กดักฟังจิตใต้สำนึก ความคิด คนไทย โดยการส่งสัญญาณคลื่นไฟฟ้าหัวใจผ่าน ดี เอ็น เอ มนุษย์ ลายนิ้วมือ ที่ถูกบันทึกไว้ใน Nationality ไอ ดี Card หลักการเดียวกันกับการสร้างเครื่องแปลงสัญญาณความคิดที่นักวิทยาศาสตร์สหรัฐอเมริกาใช้สื่อสารกับศาสตราจารย์ สตีเฟน ฮอว์กิงผ่านจิตใต้สำนึกที่แปลงค่าออกมาเป็นข้อมูลตัวเลขโดยการทำงานของระบบซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ ด้วยการมีมิตรสัมพันธ์อันดีกับประเทศจีนของกรมสมเด็จพระเทพพระนางอยู่ในตำแหน่งของการเป็นที่ปรึกษาแก่รัฐบาลคอมมิวนิสต์อย่างประเทศจีนนั้นแน่นอนเป็นบ่อเกิดเรื่องเรื่องราวและการนำเข้ามาของเครื่องรับสัญญาณโดยศูนย์ซอฟต์แวร์จุดกระจายสัญญาณนั้นแน่นอนว่าตั้งอยู่ในประเทศจีนเรามาวิเคราะห์กันอีกทีในสิ่งที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนไกลกังวลนั้นมีการนำเข้าเครื่องมือรับส่งสัญญาณที่ทันสมัยและไฮเทคมากๆแต่พอเอามาเปรียบเทียบกับคุณภาพการศึกษาไทยที่เรียนทางไกลผ่านดาวเทียมจะเห็นได้ว่ามันช่างเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับจุดส่งสัญญาณที่โรงเรียนไกลกังวลเป็นอย่างมากการเรียนผ่านดาวเทียมและห้องส่งสัญญาณการเรียนการสอนไม่มีสิ่งใดเลยหากเคยดูโทรทัศน์ในโรงเรียนหากเทียบกับห้องส่งภาพของสถานีโทรทัศน์ทั่วไปนั้นแย่กว่ามากด้วยซ้ำคำถามคือแล้วเทคโนโลยีไฮเทคเหล่านั้นติดตั้งเพราะเหตุผลอะไร กับสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียนไกลกังวล ที่ทุกคนอาจไม่รู้มาก่อนทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นั่นล้วนแต่เป็นปริศนา และทุกอย่างถูกควบคุมไว้โดยฐานทัพเรือสัตหีบ หากสิ่งนั้นมันเป็นการรบกวนคนโดยการดักฟังความคิดผ่านเทคโนโลยีจีนสร้างล่ะ คิดว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ หากเราเป็นเด็กที่ชอบเรียนหรือสนใจวิทยาศาสตร์ไม่มีใครหรอกที่ไม่รู้จักนักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ชื่อก้องโลก และถือว่าเป็นอัจฉริยะแห่งยุคที่เพิ่งจากไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา นามว่าสตีเฟน ฮอว์กิงชาวสหรัฐอเมริกาเขาได้ป่วยเป็นโรคแขนขาอ่อนแรง นั่งวีลแชร์มาตั้งสี่สิบกว่าปีแน่นอนเขาขยับปากพูดไม่ได้แต่เขากลายเป็นคนพิการเพียงร่างกาย แต่สมองอัจฉริยะของเขานั้นไม่เคยหยุดคิดทฤษฎีทางฟิสิกส์เลยตลอดชีวิต มีผลงานการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของเขาออกมามากมายตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา มีงานสัมมนาทางวิทยาศาสตร์ที่จัดขึ้นโดยความร่วมมือของนักวิทยาศาสตร์ลูกศิษย์ของเขาตลอดจนวาระสุดท้ายของชีวิตเขา แล้วจัดงานสัมมนาผ่านเครื่องมือใด ในเมื่อขยับปากพูดไม่ได้เขาสื่อสารกับผู้ร่วมฟังในงานอย่างไร การพูดคุยสื่อสารถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนเรา กระนั้นยังมีอีกหลายคนซึ่งไม่สามารถส่งเสียงเพื่อพูดคุยสื่อสารกับคนอื่นจากความผิดปกตินานับประการ โดยเฉพาะกับผู้ป่วยอัมพาตหรือการเจ็บป่วยเป็นโรคต่างๆทำให้พวกเขาไม่อาจถ่ายทอดความคิดของตัวเองออกไปทั้งที่ยังรู้สึกตัว จึงมีการคิดค้นอุปกรณ์เชื่อมต่อสมองเข้ากับคอมพิวเตอร์ขึ้นมา อันที่จริงอุปกรณ์เชื่อมต่อสมองเข้ากับคอมพิวเตอร์ หรือ Brain Computer Interface บี ซี ไอ ไม่ใช่ของใหม่สำหรับท่านที่คุ้นเคยกับวงการวิทยาศาสตร์ย่อมต้องรู้จัก สตีเฟน ฮอว์กิง นักวิทยาศาสตร์เลื่องชื่อผู้เจ็บป่วยจากโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เอ แอล เอส ซึ่งสื่อสารผ่านอุปกรณ์ที่มีรูปแบบใกล้เคียงกัน เพื่อถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจที่เขามีต่อโลกออกมาเป็นคำพูดเทคโนโลยี บี ซี ไอ คือการเชื่อมต่อคลื่นสมองเพื่อสื่อสารกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ โดยการตรวจจับและแยกแยะสัญญาณสมอง จากนั้นจึงถอดรหัสออกมาเพื่อให้ตรงกับความเข้าใจ โดยอาศัยการตรวจจับข้อมูลการเคลื่อนไหวร่างกายที่สื่อมา ถูกออกแบบเพื่อให้สามารถสื่อสารกับสมองของมนุษย์ที่ยังทำงานตามปกติแต่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ การทำงานของระบบจะเริ่มจากการนำอุปกรณ์ตรวจจับมาสวมไว้บนศีรษะหรือฝังลงไปในกะโหลก จากนั้นอุปกรณ์จะตรวจจับสัญญาณไฟฟ้าจากสมองไปสู่อุปกรณ์ภายนอก โดยไม่ผ่านการถ่ายทอดสู่ระบบประสาทและกล้ามเนื้อสั่งการทั่วไป แต่จะช่วยส่งการสั่งงานไปยังอุปกรณ์โดยตรงได้ทันทีการใช้งาน บี ซี ไอ ไม่ได้จำกัดแค่สำหรับใช้ในผู้พิการเท่านั้น ปัจจุบันบริษัทนิวราลิงก์ตั้งใจพัฒนาเทคโนโลยีนี้ไปในด้านการแพทย์ เพื่อให้ใช้ในการรักษาโรคนานาชนิดทั้งความจำเสื่อม นอนไม่หลับ ติดสารเสพติดจนถึงซึมเศร้าโดยจะเข้าไปทำการกระตุ้นสมองเพื่อให้กลับมาใช้งานได้เป็นปกติ แต่ล่าสุดเทคโนโลยี บี ซี ไอ กำลังได้รับการพัฒนาไปอีกขั้นจากการมาถึงของเครื่องรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ผลงานชิ้นนี้เกิดจากทีมวิจัยแห่ง University of California San Francisco ยู ซี เอส เอฟ โดยพัฒนาต่อยอดจากอุปกรณ์ บี ซี ไอ ที่ตรวจสอบการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อภายในร่างกาย มาเป็น Neuroprosthesis การตรวจสอบความตั้งใจในการสะกดคำของผู้ป่วย เพื่อเพิ่มการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หลักการทำงานของ Neuroprosthesis เริ่มจากการแปลงสัญญาณที่ได้รับจากสมองเป็นตัวอักษร จากนั้นจึงส่งข้อมูลตัวอักษรปรากฏขึ้นบนหน้าจอเพื่อให้เป็นข้อความโดยการประมวลผลแบบเรียลไทม์ พวกเขาเชื่อว่าแนวทางนี้จะช่วยให้สามารถสื่อสารได้เป็นธรรมชาติและรวดเร็วกว่าเครื่อง บี ซี ไอ รุ่นเก่าส่วนที่ได้รับการพัฒนายิ่งขึ้นคือจำนวนคำศัพท์บนหน้าจอ เทียบกับ บี ซี ไอ รุ่นเก่าสามารถสร้างประโยคโดยมีขีดจำกัดอยู่ที่ราว ห้าสิบ คำ แต่ Neuroprosthesis สามารถประมวลผลคำศัพท์ออกมาได้มากถึง หนึ่งพัน คำครอบคลุมการใช้ภาษาและคำศัพท์ภาษาอังกฤษกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเชื่อว่าจะช่วยให้การสื่อสารทำได้มีประสิทธิมากยิ่งขึ้น จีนเห็นการทำแบบนี้ของสหรัฐอเมริกาจึงแอบนำมาพัฒนา แต่เป็นไปในแนวทางขององค์การดักฟังความคิดมนุษย์ ไม่แปลกเลยที่จีนเจริญรุดหน้าก้าวล้ำขึ้นเป็นชาติมหาอำนาจอย่างรวดเร็ว เพราะการหลอกให้คนคิดทุกอย่างให้รัฐบาลนั้น เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและเป็นเวลาหลายสิบปีมาแล้ว การหลอกหลอให้คนคิดเรื่องการพัฒนาประเทศของจีนนั้น มีการสื่อสารบอกกับคนที่เป็นเป้าหมาย ว่าเขาคนนั้นคือคนที่รัฐบาลจีนตามหา เพราะเขาเชื่อเรื่องนี้มากคือการกลับกลับชาติมาเกิดของอดีตฮ่องเต้ผู้ยิ่งใหญ่ อย่างฮั่นอู่ตี้เขาคือฮ่องเต้ราชวงศ์เซียนเปยอตระกูลทัวป๋าที่ปกครองจีนราวสองพันกว่าปีก่อน คนที่เป็นเป้าหมายของรัฐบาลจีน คนแล้วคนเล่าหลายสิบคนที่ผ่านมาทุกคนถูกทำให้เชื่อว่าตนคือฮั่นอู่ตี้กลับชาติมาเกิด แล้วคิดทุกอย่างให้รัฐบาลจีนเพื่อการพัฒนาในทุกๆด้านเป็นการพิสูจน์ หากพิสูจน์แล้วว่าเขาใช่ฮ่องเต้ที่รัฐบาลตามหาจริง เขาจะได้รับผลตอบแทนมหาศาลจากรัฐบาล ต่อมาจะมีการสื่อสารจากรัฐบาลว่า เขานั้นไม่ใช่บุคคลที่รัฐบาลจีนตามหาเพราะพิสูจน์แล้วตามเวลาที่กำหนด ผลที่ตามมาคือคนที่เป็นเป้าหมายที่ถูกทำให้เชื่อว่าตนคืออดีตจักรพรรดิผู้ที่ใหญ่นั้น ไม่ได้สิ่งใดตอบแทนเลยแม้แต่เงินหยวนเดียว ส่วนความคิดที่คนคนนั้นคิดให้รัฐบาลจีนระหว่างการพิสูจน์นั้นก็ไม่ได้คืน เพราะรัฐบาลได้ทำทุกอย่างไปแล้ว สรุปคือคนที่เป็นเป้าหมายของรัฐบาลจีนคนนั้น จะไม่ได้รับสิ่งใดเลยและถูกทิ้งให้ตายอย่างน่าสงสารยิ่ง